สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องสวนมุมไม้บ้านนะครับ ก็จะพามาชม ตลาดต้นไม้นะครับ หรือตลาดเซฟวันโคราชนะครับ โซนต้นไม้นะครับ โซนเปิดท้ายนะครับ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็ แวะมาชมได้นะครับ มันจะมีตลาดทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ทุกๆอาทิตย์นะครับ ตรงนี้ก็ ลูกค้าก็เริ่มมาเดินกันแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพามาอัปเดตราคาต้นไม้นะครับ มาชมร้านบอนสีร้านแรกเลยนะครับ ว่ามีร้านอะไรบ้างมันมีต้นไม้อะไรมาบ้างนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับพี่ปางสวัสดีอ่า ขอเบอร์ติดต่อนะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ครับ
หกเก้าห้า สองห้าเก้าศูนย์ค่ะ
ครับเบอร์นี้ add ไลน์ได้ใช่ไหมครับ
แอดไม่ได้เบอร์นี้ แต่จำเบอร์ ไอ ดี ไลน์ไม่ได้แล้ว
<laughs> เดี๋ยวให้ลูกค้าโทรหาใช่ไหมครับ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวงั้นผมขึ้นขึ้น ไอ ดี ไลน์ให้ก็แล้วกันนะครับ
เออ
ให้ขึ้น ไอ ดี ไลน์ให้ด้วย
เออ
อ่า วันนี้มีไม้อะไรมานำเสนอบ้างนะครับ เผื่อ เอฟ ซี ที่ที่แบบซื้อครั้งที่แล้วนะครับ
เออ
วันนี้ออเดอร์ปังๆด้วยนะครับ รอบที่แล้ว
ก็มีเริ่มต้นจากยี่สิบบาทนะ
ห้าสิบบาทใช่ไหมครับ
เออห้าห้าสิบบาท <laughs> ยี่สิบบาท
<laughs> เริ่มต้นที่ห้าสิบบาทสวยๆเลยนะครับ
เออ
บอลร้านนี้คือแบบสวยมากแบบมีแต่ระดับพรีเมียมเลยนะครับ สวยเพราะว่าใส่ใจทุกต้นนะครับ
อืม โอ้ย ถึกล้มก็ได้ โมดว่าจะถึกแดดได้ถึกล้มถึกเป็นเงา
เนียนอยู่ครับลมมันแห้ง
อืม
ฝนตก
เริ่มจากเอ่อ กวนอิมค่ะ
กวนอิมครับ
อันนี้กวนอิมห้าห้าสิบบาท
ครับ
ตรงนี้จะเป็นห้าสิบบาทหมดนะคะ
โอ้ตัวนี้
อันนี้เรียกทรัพย์ค่ะ
เรียกทรัพย์
ใบกลมเรียกทรัพย์
ครับ
อันนี้พญาพันวังค่ะ แล้ว
ตัวนี้ค่าส่งยังไงนะครับ
ค่าส่งเหมาเหมาแปดสิบบาท
ครับ
แต่ถ้าต้นใหญ่ เหมาเหมาร้อยค่ะ
ส่งตะกร้าใช่ไหมครับ
ส่งตะกร้าถ้าถ้าต้นใหญ่นะ
ครับ
ค่ะอันนี้พญาพันวัง
พญาพันวางนะครับ
อ่า อันนี้บางใหญ่ ใบเขาขาดหน่อยนึง แต่ก็ต้นใหญ่เนาะสวย
เอาไป
ค่ะ
โอ้คุ้มนะครับ ต้นใหญ่มากครับ
อันนี้
ที่กับเกลือไหมครับครับ
พริกกับเกลือ อันนี้สีขาวเหมือนกันแต่ไม่ใช่กวนอิมเป็นเท้าสหัสเดชะค่ะ ใบเขาจะใหญ่กว่า
ครับ
อันนี้ สีสีปราด
สีปากคล้ายๆอันอีกตัวหนึ่งชื่ออะไรนะครับ
ค่ะ
ที่มันคล้ายๆกัน หงสุวรรณใช่ไหมครับ
คล้าย
คล้ายๆหงสุวรรณไหม
ๆเยอะมีหงเหินหงสุวรรณ
ครับ
คล้ายกันเยอะเออ
คล้ายกันนะครับ
แล้วก็อันนี้รวยล้นฟ้าค่ะ แดงแดงรวยล้นฟ้า
โอ้ยสวยมากครับ
อันนี้ก็รวยล้นฟ้า
ชื่อดีด้วยนะครับตอนนี้
โอ้ยหลง อันนี้ อันนี้ดาวเหนือ
ครับ
ดาวดาวเหนือ
ห้าสิบบาทเลยนะครับ
เออ ห้าห้าสิบบาท อันนี้เอ่อ นพเก้า นพนพนพเก้าจะมีสองต้น
นพเก้า โอ้นพเก้านี่ก็ห้าสิบบาทใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
แล้วแล้วคือเป็นป้ายด้วยนะครับท่านผู้ชมสวยมาก
ป้ายใช่ใช่อันนี้ก็ทะ
มีตัวนี้มีสองกับมีสองต้นในกระถางนะครับ
ใช่ใช่ อันนี้ก็เท้าสหัสเดชะ
ครับห้าสิบบาทเลยครับ
อันนี้แสงเงินแสงทองก็ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทแล้วก็จะมี ตัวนี้คือ
โกศล
โกศลนะครับ
ค่ะ
ห้าสิบบาทใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ต้นละห้าสิบบาทเหมือนกัน
มีชื่อด้วยนะครับ
อันนี้จะเป็นเอ่อ เอ่อ พญานาคราชแผลง
พญานาคราชแผง
เออ เออปกติ
สวยนะครับ
เขาเขาจะแผลงออกมาเป็นสีอมชมพูอ่ะ แต่ที่จริงเขาจะเขียวแดงไง
แล้วก็ แล้วก็ขออภัยนะครับ กล้องอาจจะไล่รถจะชนครับ แล้วตัวนี้ก็คือมีกี่ต้นครับมีสองไหมครับ
อืม น่าจะมีสองต้น
โอ้ยสวยนะครับ
เออพญานาคราชแผลง แล้วก็อันนี้เอ่อ แว่น ดวงอัมพรค่ะ
ดวงอภรครับ
ดวงอัมพร อันนี้เป็นลูกไม้ ลูกไม้
โอ้ลูกไม้สวยมากนะครับ
ชมพู อันนี้เป็นสองฝั่งโขงค่ะ สองฝั่งโขงจะมีสองต้นนะคะ
มีสองต้น
โตขึ้นมาสวยมากนะสองฝั่งโขงอ่ะ
แล้วก็
แต่วันนี้ไม่มีต้นใหญ่มาให้ดู
ครับ แอด
เอาเลยเอาเลย
add ไลน์ดูต้นแม่ได้ไหมครับตอนนี้มีต้นแม่ไหมครับ
ได้ได้แต่อยู่ที่บ้าน
ครับมีต้นแม่นะครับถ้าเอ่อท่านใดสนใจก็
เออ
add ไลน์มาหาได้เลยดูต้นแม่
อันนี้เงินแสน
เงินแสนนะครับ
เงินแสนจะมี จ้า
มีสองต้นใช่ไหมครับ
มีสองต้น
ตอนนี้คือยังไม่กัดสีใช่ไหมครับ
ยังไม่กัดสีดีเท่าไหร่แต่แต่ต้นนี้กัดสีดีแล้ว
ตัวนี้คือสวยมากนะครับ
ต้นนี้เดี๋ยวก็กัดอันอันอันนี้มีสองต้นในในกระถางนะ แต่เดี๋ยวก็กัดสีค่ะมีมีใบที่กัดสีแล้ว
อ๋อ ครับ แต่ว่ากัดแน่นอนนะครับ
อ่ากัดแน่นอนค่ะ อันนี้เป็นธาตุบางแก้วหน้าเขียวก็ห้าสิบบาทนะคะ
ว้าวราคาดีนะครับ
อันนี้เป็นลูกไม้ค่ะ
ลูกไม้
ลูกไม้
ตัวนี้นำเสนอยังครับตัวนี้
อ๋อยังอันนี้ตะวันชิงพบ
ตะวันชิงภพ
เอ่อแผลงเขาแผลงสีเขียวมาปกติเขาจะเป็นสีดำ
สวยนะครับสีเขียวก็สวยเหมือนกัน
อันนี้สุดรักค่ะ สุดรัก มีสองต้นในกระถาง อันนี้เกษตรศาสตร์ค่ะ
ห้าสิบบาทเลยนะครับ
จ้าอันนี้นางไหม อันนี้ใบกลมๆเขียวๆนี่คือลูกไม้ค่ะ
ลูกไม้
อันนี้ม่วงมงคลค่ะ
โอ้อันนี้ห้าสิบบาทใช่ไหมครับ
ม่วงมงคลใช่ห้าสิบบาทต้นใหญ่ๆเลยเท่าศอกเลย
โอ้ต้นใหญ่มาก ปลา ต้นใหญ่มากครับ นี่สองกระถางนะครับ
มีสองกระถาง
แล้วคือท่านผู้ชมคือก้านก้านแข็งมาก
ก้านเขาแข็งมาก
ก้านใหญ่มากครับ
อืม
แข็งมาก
ใช่
ผมว่าทนทานแน่นอนต้นนี้
อันนี้เป็นลูกไม้ อันนี้เอ่อ เอ่อ ศิลานักปราชญ์
ศิลานักป่านะครับ
ค่ะ ใบใหม่มาออกฮาร์ปนะ ด่างฮาร์ปอืม
สวยนะครับ
อันนี้ก็ศิลานักปราชญ์ มีมีสามต้นค่ะศิลานักนักปราชญ์มีสามต้นสวยๆทั้งนั้นเลย
แล้วก็จะตัวนี้ข้างหลังชื่ออะไรครับ
ไอ้ต้นใหญ่ๆนี่คือสัจธรรมค่ะ
สัจธรรมนะครับ
ใช่ สัจธรรมอันนี้สีสีบุรีรัมย์ค่ะ
สีบุรีรัมย์ครับ
ค่ะ สีบุรีรัมย์จะต้นเล็กหน่อยแต่สวย
ต้นใหญ่สวยมากนะครับ สีบุรีรัมย์แดงสวยนะครับ
อันนี้เออ
อันนี้ก็ห้าสิบเหรอครับ
ใช่
โอ้สวยมาก ไม่เชื่อว่าห้าสิบบาทก็คือสวยมาก
มันอ่านว่าอย่างก่อน
รัตนสิน
โมเมน
รัศมีครับรัศมีเงิน
เออ รัศมีเงินใช่ใช่เออรัรัศมีเงินห้าสิบบาทค่ะ
รัศมีเงินนะครับ
ไปเลยเลย เอาคือวาระเขาใหญ่นี่มาอย่าง รัศมีเงินมีมีสามต้นนะคะ อ่า อันนี้ก็เป็นเงินแสนค่ะเป็นเงินแสน ค่ะ
เงินแสนมีสองต้นไหมครับ ข้างหลังด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ข้างหลังด้วย อันนี้เป็น
ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ นี่อย่างนะ
<laughs> ผมก็อ่านบอก
ลืม เออ
สุด อ่า อะไรนะ สุอะไรเนาะ อ่านไม่ออกครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเออ ไม่ได้เอาแว่นมา
เดี๋ยว
เออ
เดี๋ยว
เขาเขาเขามีชื่อแหละ
ครับ ยังไงก็
เป็นบอลกาบสีชมพู
ถ้าชอบก็
ค่ะ
ทักไลน์มาถามชื่อแม่ค้าใหม่นะครับเนื่องจากแบบ
จ้าจ้า โอ้ยปวดขา
ชื่อชื่อหายครับ
อันนี้วังทองวังทองมีสองต้น
ฝั่งทองสวยมากครับ
เออ วังทอง
ห้าสิบบาทท่านผู้ชมสวยมาก
อืม แล้วก็อันนี้เอ่อ พรมพรมฤาษี
ตัวนี้ ผมฤาษีนะครับ
ค่ะ พรมฤาษีจะมีสองต้นค่ะ ด่างสวยทุกต้นค่ะ
โอ้สวยมาก ห้าสิบบาท สวยเกินราคาเลยนะครับ
อันนี้เป็นลูกไม้อันนี้ก็ลูกไม้
ลูกไม
อัน้นี้นครพนมจังหวัดนครพนม
นคร ครับ ตับจังหวัดนะครับ
ใช่ อันนี้นายทองเหม็นต้นใหญ่ๆเลย
ครับ
นายทองเหม็นที่จริงราคายังแรงอยู่นะ แต่มาขายได้ราคานี้ก็
ห้าสิบบาทนะครับวันนี้มาปล่อยราคาเบาๆนะครับ
ห้าสิบบาท นะ จ้ะ แล้วก็อันนี้หมอสีน้อย
โอ้
จ้ะห้าสิบ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
โอ้ สวยมาก
อันนี้ เอ่อ
อันนี้คล้ายพรหมฤาษี
นาลีบูรพา
นารีบุรพานะครับ
อันนี้ศิลาหุ้มทอง
ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
อันนี้
อันนี้สวยมากผมชอบเลยเนี่ย
อันนี้ เอาเบิงสีนะ
หมอ
หมอหมอ
หมอจันจันดาเหรอหมอจินดาใช่ไหมครับ
หมอจินดาใช่ใช่เออ
หมอจินดานะครับ อ่านี่ครับ เนี่ยหมอจินดากับหมอสีน้อยนะครับต้องซื้อแพ็คคู่แบบนี้นะครับตอบตอบตระกูลหมอนะครับ
เออ เออ <laughs> คุณหมอทั้งหลาย
หมอ คุณหมอนะครับ
เออ เออ
หมอจินดากับหมอสีน้อยแล้วตอนนี้
อันนี้เออ ชื่อมันก็อยู่ในคอนี่แหละแต่มันก็ต้องดู
ปากกาคือทนดีนะครับ
เออเอียง
ดูปานใดก็บ่ออก ดวงอะไรครับ
ดวงอำพรเออ
ดวงน้ำพร ผมไม่
กันคนเว้าขึ้นมาเนี่ยขึ้นออกอยู่ อันนี้ เอ่อ มหาดไทย
มหาไทยนะครับ
วันนี้เอามาขายห้าสิบบาทนะนั่นต้นแม่
นี่นะครับต้นแม่
ค่ะโตโต
ต้นแม่เท่าไหร่ครับ
ต้นแม่สองร้อยค่ะ
สองร้อยบาทนะครับ
ค่ะ
ต้น
ดำก็จะออกดำ
สวยมากต้นโลกก็ห้าสิบบาทราคาเบาๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่
อ่าชั้นหนึ่งร้อยก่อนนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับต่อไปนี้นะครับ
อ่าอัน อันนี้หนึ่งร้อยจะมีเอ่อ อันนี้ก็คือ อสงไขยค่ะ
ส่งขายหนึ่งร้อยบาท
อสงไขยหนึ่งร้อยบาทมีต้นใหญ่นะ
ไม้แรไอเทมนะครับตัวนี้
จ้ะ อันนี้เมืองเชียงใหม่ใบกลมๆต้นใหญ่ๆอันนี้ปราสาททองค่ะ
ครับ
ร้อยบาทอันนี้เมืองใหม่ เมืองใหม่ถ้าโตมาเป็นอย่างนี้ค่ะ
โอ้สวยมากครับ
เออ
ตัวนี้หนึ่งร้อยต้นแม่เท่าไหร่ครับ
ต้นแม่สองร้อยค่ะ
โอ้ผมซื้อต้นแม่ดีกว่าเพราะว่าต้นใหญ่มาก
เออ ใช่
<laughs> อันนี้หนึ่งร้อยนะครับ
เออ
หนึ่งร้อยได้ไซส์นี้แต่ เพิ่มอีกหนึ่งร้อยคือได้ไซส์นี้เลยนะครับผมเชียร์ไซส์สอง
เพิ่มเพิ่มเพิ่มอีกห้าสิบเอง ว่าเออเพิ่มอีกหนึ่งร้อยใช่ใช่
เพิ่มอีกหนึ่งร้อยคุ้มมากครับได้ต้นใหญ่เลย
ใช่ใช่ อืม
ผ่าหัวได้ด้วยครับ
อันนี้อัน อันนี้เอ่อ อะไรอะ สีเทพารักษ์
สีเทพารักษ์นะครับหนึ่งร้อยบาท
เออ ร้อยบาท เนี่ยต้นต้นใหญ่เขาจะเป็นอย่างนี้
ต้นโอ้ต้นใหญ่แบบ
ลายเดียวกันเลย
สวยมากต้นใหญ่เท่าไหร่ครับ
สองร้อยห้าสิบค่ะ
สองร้อยห้าสิบอันนี้ก็เลือกต้นใหญ่เหมือนกันนะครับ
เออ อันนี้พันดาว
พันดาวนะครับ
ร้อยบาท ต้นใหญ่แต่ต้นนี้จะกระจ่างกว่าต้นใหญ่นะ ต้นใหญ่นี่จะออกเขียวเยอะ
โอ้ต้น ต้นใหญ่ต้นเล็กสวยกว่านะครับ
เออ
ต้นใหญ่ก็สวยอีกแบบนะครับพูดถึงต้นใหญ่เท่าไหร่นะครับ
ต้นใหญ่ร้อยห้าสิบ
หนึ่งร้อยห้าสิบคืนกันห้าสิบบาทนะครับท่านผู้ชมได้ลูกด้วยนะครับ
ใช่ เออ
นี่คือไซส์ตั้งแม่เลยนะครับ ตัวนี้
อันนี้จะเป็นไม้ด่าง อันนี้ทับทิมทองค่ะ
ทับทิมทอง
ต้นใหญ่ๆเลยร้อยเดียว
โอ้ยสวยมากครับ
อันนี้ อันนี้พรเจ้าสัว
พรเจ้าสัวหนึ่งร้อยบาท
อยู่ในกระถางหกนะคะ ร้อยเดียว อันนี้ ยอดมงกุฎด่าง ก็ร้อยเดียวค่ะ
หนึ่งร้อยบาทนะครับ
อืม อันนี้เศรษฐีพันล้าน เฮ้ยเพชรเจ็ดสี
เพชรเจ็ดสีนะครับโอ้สวยมาก
อ่าเพชรเพชร เพชรเจ็ดสีค่ะ
อันนี้คือหนึ่งร้อยบาทใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
โอ้
หนึ่งร้อยบาท
สวยสวยเกินราคามากครับ
สวยสวยต้นนี้สวยมาก
สวยมาก
กลุ่มนี้ ก็ร้อยเดียวค่ะข้างหน้านี้
อันนี้ อันนี้ก็หนึ่งร้อยใช่ครับ
อันนี้รัตนรุ่งเรืองที่ไม่ด่างค่ะแต่ก็สวยนะ
ครับ สวยนะครับ
มีสองต้นในในกระถางแต่ร้อยเดียว
หนึ่งร้อยบาทต้นใหญ่ต้นโตนะครับ
อัน เอ้า ขาดไปไหนนี่
หนอนกินหรือเปล่าครับ
บ่แมน ต้องขาดนี่นี่นี่แหละ
กล้องครับ
เออ โอ้ ร้อยเดียวค่ะ
ม่วง
ม่วงมงคลค่ะ
ม่วง ก้านแข็งๆเลยนะครับ
โอ้ยเออ กินใบใหญ่ซะด้วย
หนึ่งร้อย
แต่ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเขาก็ออกใบใหม่นะครับ
เออ อันนี้ร้อยเดียวอันนี้ก็ อันนี้เมืองใหม่แต่หน้าเขียว
เมืองใหม่
หน้าเขียวหน้าดำแต่ไม่ใช่หน้าแดงแบบนั้นเออแต่อันนี้ขายขายร้อยเดียวค่ะ
อ๋อครับเขากายนะครับ หนึ่งร้อยบาทนะครับ
จ้ะ
ฮกหลง
อันนี้ฮกหลงกระถางแปดนิ้วมีสี่ต้นในในกระถางร้อยห้าสิบค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท แล้วก็ตัวนี้คือหนุมานอะไรครับ
ค่ะ หนุมานออกศึกค่ะร้อยห้าสิบเหมือนเหมือนกัน
ร้อยห้าสิบบาทนะครับ ใบใหญ่มาก
แล้วก็อันนี้มหาเศรษฐีก็ร้อยห้าสิบค่ะ
ครับ
มหาเศรษฐีเป็นไม้ด่างค่ะ
นี่นะครับ มีหน่อลูก มีลูกแล้วนะครับ
ใช่ใช่ อันนี้เอ่อ ฤาษีโคโคตบุตรค่ะ
โอ้สวยมากครับมีสีชมพู
ค่ะ เป็นไม้เก่าเก่ามาก
สดมากครับ
อืม เป็นไม้ไทยเป็นไม้เก่าสองร้อยห้าสิบค่ะ
ครับ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ
อันนี้ก็สุนทรภู่ สองร้อย
สองร้อยบาทนะครับ
ค่ะสุนทรภู่ อืม
แล้วอันนี้บอกราคาไปแล้วนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวนี้ครับ
เออ อันนั้นร้อยเก้าสิบ
หนึ่งร้อยเก้าสิบบาท
อ่า บันดาลทรัพย์
ครับ
อ่าอันนี้ก็ร้อยเก้าสิบต้นแม่ อะไรอะไรนะ มหาไทย
มหาไทย
อ่า แล้วก็อันนั้นเอ่อ พรหมพิมาน
ครับ
ค่ะสองร้อยห้าสิบค่ะกระถางแปด มีหัวค่ะต้นใหญ่ อันนั้นรัดรัศมีเงิน ต้นที่มีต้นเล็กห้าสิบบาทแต่ต้นนี้ร้อยห้าสิบ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ค่ะ
ไซส์ตั้งแม่นะครับ
ค่ะ
ด้านล่างครับ
อันนี้ชายชน ชายชนกระถางหกร้อยห้าสิบค่ะ
แล้วกระถางเอ่อไซส์สี่นิ้วแล้วครับ
อันนั้นอ่าตรงเนี้ยแปดสิบบาทสองต้นร้อยห้าสิบ
โอ้ราคาดีมากครับ
ค่ะ
อันนี้คือ
ค่ะ อันอันนี้คือ เอ่อ เดี๋ยวเบิ่งซื้อก่อน
อ๋ออันเดียวกันกับต้นนี้ใช่ไหมครับ
เออใช่ชมพูทวีป
ชมพูทวีปนะครับตัวนี้คือแบบ
จ้ะ ค่ะ
สีแดงมาเต็ม แล้วก็ตัวนี้ต้นแม่เท่าไหร่นะครับ
เออ เอ่อต้นแม่ร้อยห้าสิบ
ต้นแม่ร้อยห้าสิบต้นลูกแปดสิบบาท
ค่ะ ต้นลูกแปดแปดสิบ
สองต้นร้อยห้าสิบนี้นะครับ
สองต้นร้อยร้อยห้าสิบ
แล้วก็จะมีอะไรบ้างครับ
มีอันนั้นเอ่อ องค์หญิงทอฝันราคาเดียวกันค่ะที่ที่อยู่รวมกันตรงนั้นแล้วก็มีขุมทองมีชายชน
องค์หญิง แปดสิบบาท
มีอันนี้เอ่อ
อันนี้ชื่ออะไรครับ
ธาตุบางแก้ว
ธาตุบางแก้วนะครับ
จ้ะ จ้ะ
ตัวนี้ชื่อขุมทองใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อันนี้นะครับท่านผู้ชมขุมทองเดี๋ยวต้องหยิบให้ท่านผู้ชมดูด้วยเดี๋ยวอาจจะงง
อ่า
อันนี้ก็คือชายชนนะครับที่ผมหยิบขึ้นมานะครับ
ใช่
แล้วตรงนี้ชื่ออะไรครับ
อันนั้นน่ะบันดาลทรัพย์ค่ะ
บันดาลทรัพย์นะครับ
เนี่ยที่ต้นใหญ่เขาอยู่ข้างกันเลยเออ
นี่นะครับ แปดสิบบาทนะครับสองต้นร้อยห้าสิบ
ใช่
แล้วก็จะมีตัวนี้ชื่ออะไรนะครับบอก
อันนี้ นารีบูรพา
นารีบุรพา
ต้นใหญ่ร้อยห้าสิบต้นเล็กที่ห้าสิบบาท
ครับ ห้าสิบบาทก็มีนะครับ
ก็ก็มีนะคะ อันนี้ อสงไขยค่ะ
ตัวนี้อสงไขยนะครับ
เอออสงไขยอันนี้สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบนะครับ
ค่ะ
ไข่ตั้งแม่
อันนี้เจ้าพญานาหมื่นมีสองต้นนะในกระถาง
นี่นะครับ
ค่ะจะมีสองต้นอยู่ในกระถาง อันนี้สองร้อยค่ะ
สองร้อยบาทนะครับแล้วก็มาชมฝั่งนี้เลยครับ
ค่ะ กลุ่มนี้จะต้นละร้อยค่ะต้นใหญ่แล้วแต่ต้นละร้อย
โอ้หนึ่งร้อยบาทใหญ่มาก
จะ จะมีนำโชคค่ะ
ครับ
นำโชคอันนี้สัจธรรมค่ะ
สัจธรรมหนึ่งร้อยบาทครับ
อันนี้ อืม
มีกี่ต้นครับเนี่ยเยอะมาก
เรียกเรียกทรัพย์
สอง
สองสามต้น
สองสามต้นนะครับเรียกทรัพย์หนึ่งร้อยบาทนะครับ
เรียกทรัพย์ อันนี้เศรษฐีสุพรรณค่ะ
เศรษฐีสุภา
อันนี้ก็สามต้นสามสี่ต้นอืมเศรษฐีสุพรรณ
บาท ภูมิภาคแท้บ้างเนี่ยครับ
เออ ร้อยเดียวค่ะ
หนึ่งร้อยบาทครับ
จ้ะ อันนี้ สุนทรภู่
สุนทรภู่นะครับ
แต่หน้าหน้าสวยมากแม่แม่เขาจะไม่ค่อยออกชมพูนะแต่พอลูกออกมา
ชม
อันนี้แยกหน่อมานะคะออกชมพูสวยเลย
ครับ
สุนทรภู่เป็นบอนเก่าค่ะ
หนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วก็จะมี
อันนี้มิ่งมงคลค่ะ
ครับ
ร้อยบาทต้นใหญ่
หนึ่งร้อยบาทนะครับ
ค่ะ อันนี้กลาโหมค่ะ ร้อยบาทเหมือนกัน อันนี้ดวงอัมพรค่ะต้นใหญ่
ครับ
ค่ะ ต้นใหญ่
หนึ่งร้อยบาทนะครับ
ร้อยบาทเหมือนกัน อันนี้เอ่อทรัพย์เศรษฐีค่ะร้อยเดียว
หนึ่งร้อยบาทนะครับโอ้
ค่ะ ค่ะต้นใหญ่มากค่ะ
คุ้มมากนะครับต้นใหญ่มาก ก็จะมีไม้มาประมาณนี้นะครับถ้าใครสนใจนะครับก็
ค่ะ
add ไลน์หาพี่ปางได้เลยนะครับเดี๋ยวมีให้ชมอีกที่สวนมีอีกเยอะไหมครับ
ค่ะ
ที่สวนใกล้หมดยังครับ
ยัง
เหลืออีกเยอะนะครับ
หมดก็มีมาใหม่เรื่อยๆ <laughs> ปลูกไว้เยอะ
<laughs> ครับปลูกไว้เยอะนะครับถ้าใครสนใจไหม
ค่ะ บางทีก็รับมาด้วยปลูกด้วย
อ่ะ ครับ
ค่ะ
เอาถ้าใครสนใจยังไงก็ add ไลน์หรือโทรติดต่อหาละพี่ปางได้เลยนะครับ เดี๋ยวพี่ปางถ่ายรูปให้ดูใหม่
ค่ะ
วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ปางมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ